สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้รายวิชาหน้าที่พลเมือง เรามาพบกับคุณ Kruma นะคะ ในรายวิชาหน้าที่พลเมือง วันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่อง ความปรองดองสมานฉันท์นะคะ หัวข้อนี้คุณครูมีคำถามมาถามนักเรียนค่ะ ในชุมชนของนักเรียนมีความหลากหลายในด้านใดบ้างคะ ตอบได้ไหมคะ คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ความแตกต่างในชุมชนที่เราอาศัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างหรือความหลากหลายในด้านของวัฒนธรรมประเพณี ด้านการนับถือศาสนา ด้านการแต่งกาย ด้านภาษา และอื่นๆนะคะเอาเรามาดูค่ะ เนื้อหาความปรองดองสมานฉันท์มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนเรามาดูความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะเรามาดูประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยแบ่งออกเป็น4ภาคใหญ่ๆนะคะ มีตั้งแต่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้นะคะเรามาดูความเหมือนและความแตกต่างกัน ของแต่ละภาคในหัวข้อแรกก็คือเรื่องของประเพณีนะคะประเพณีของภาคเหนือก็คือประเพณีตุง ประเพณีตุงเนี่ยเป็นประเพณีของคนในภาคเหนือที่ จะร่วมกันในการ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีเพื่อให้เกิดความรักใคร่สามัคคีกันในพื้นที่นะคะ ต่อมาเรามาดูภาษาค่ะ ภาษาของคนภาคเหนือ เขาจะพูดภาษาเหนือนะคะเขาจะพูดว่าอู้กำเมือง อู้กำเมืองนะคะ ก็คือภาษาพูดของคนภาคเหนือจะมีคำว่าอะไรบ้างคะคำแรกก็มีคำว่าสวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าแปลว่าสวัสดีค่ะ ป้อจายป้อจายหมายถึงอะไรคะนักเรียน หมายถึงผู้ชายนะคะแม่หญิง แม่หญิงหมายถึงผู้หญิงนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูความแตกต่างของภาคอีสานกันต่อนะคะ ภาคอีสานมีประเพณีสำคัญอยู่ก็คือประเพณีผีตาโขนนั่นเอง จากในภาพนักเรียนคุ้นกันบ้างไหมคะ ประเพณีผีตาโขนนะคะ เป็นประเพณีที่ผู้คนในภาคอีสานเขาจะ เข้าร่วมประเพณีเพื่อบูชาบรรพบุรุษ และเพื่อขอความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่นั่นเองนะคะ เพราะว่าภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งเนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากสภาพดินเป็นสภาพดินทราย นะคะทำให้เกิดความแห้งแล้งไม่สามารถ ไม่สามารถปลูกพืช ต่างๆให้มีความเจริญเติบโตได้จึงเกิดประเพณีผีตาโขนขึ้นมาและจะมีประเพณีอีกหนึ่งอย่างเราเรียกว่าประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นประเพณีของภาคอีสานเช่นเดียวกันจะมีความเชื่อในเรื่องของการขอฝนนั่นเองนะคะ เพื่อให้ขอให้ฝนเนี่ยตกตามฤดูกาล เรามาดูภาษาค่ะภาษานะคะภาษาของคนอีสานเขาจะพูดคำว่าว่าวอีสานนะคะว่าวอีสาน ว่าวอีสานเขาพูดคำว่าอะไรบ้างมาดูค่ะคำแรก คิดฮอดคิดฮอดแปลว่าอะไรคะนักเรียนคิดฮอดแปลว่าคิดถึงนั่นเองค่ะต่อมา บักหุง บักหุงนะคะบักหุงแปลว่ามะละกอนะคะและคำสุดท้ายก็คือคำว่าแซบอีหลีนั่นเองค่ะแซบอีหลีแปลว่าอร่อยมากนั่นเองค่ะ เรามาดูภาค ที่3ก็คือภาคกลางนะคะ ภาคกลางจะมีประเพณีที่แตกต่างจากประเพณีจากจังหวัดจากภูมิภาคอื่นๆก็คือประเพณีทำขวัญข้าวนะคะประเพณีทำขวัญข้าวเป็นประเพณีที่คนในภาคกลางจะ ร่วมกันดำเนินกิจกรรม ในวัฒนธรรมประเพณีเพื่อขอให้ได้ ผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์เพราะพื้นที่ภาคกลางเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่จะมีการปลูกข้าวทำนากันเยอะ ด้วยปัจจัยก็คือ สภาพดินมีความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะจึงทำให้เกิดประเพณีทำขวัญข้าวขึ้นมานะคะเรามาดูภาษาของคนภาคกลางเขาจะพูดภาษาไทยกลางนะคะตัวอย่างเช่นสวัสดีที่เราใช้กันอยู่นะคะคำว่ามะละกอ และคำว่าอะไรคะ และคำว่าสับปะรดนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูภาคสุดท้ายนะคะก็คือภาคใต้ของเรานั่นเองค่ะภาคใต้นะคะจะมีประเพณีที่ยกตัวอย่างมาก็คือประเพณีเรือกอและนะคะประเพณีเรือกอและเป็นประเพณีที่เกิดขึ้นในจังหวัดนราธิวาสอยู่ใต้สุดเลยนะคะประเพณีเรือกอและจะมีความเชื่อในเรื่องของการบูชาเทพเจ้าแห่งทะเลนั่นเองค่ะ เรามาดูภาษานะคะภาษาของภาคใต้นะคะเราก็จะ ใช้คำพูด ในพื้นที่คำว่าแหล่งใต้นะคะแหล่งใต้แหล่งใต้มีคำอะไรบ้างเรามาดูคำแรกค่ะคำแรกคำว่ารอยจังหู้รอยจังหู้แปลว่าอร่อยมากๆต่อมาคำที่สองก็คือเศร้านุยนะคะเศร้านุยแปลว่าพี่สาวหรือว่าน้องสาวนะคะและสุดท้ายก็คือคำว่าพี่บ่าวพี่บ่าวหมายถึงพี่ชาย ต่อมาคุณครูก็จะมาสรุปเป็นแผนผังทางความคิดในเรื่องของความปรองดองสมานฉันท์นั่นเอง โดยความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคลจะแยกออกเป็น4ภาคใหญ่ๆของประเทศไทย ตั้งแต่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้นะคะ ภาคเหนือประเพณีก็คือประเพณีตุงที่คุณครูอธิบายไปข้างต้นแล้วนะคะ ภาษาที่เขาใช้พูดก็คืออู้กำเมือง ภาษาภาคอีสานจะมีประเพณีผีตาโขน ภาษาที่ใช้พูดก็คือว่าวอีสาน ภาคกลางก็มีประเพณีทำขวัญข้าวนะคะ และจะมีภาษาพูดก็คือภาษาพูดภาษาไทยกลางที่เราใช้กันอยู่เลยนะคะ และสุดท้ายภาคใต้จะมีประเพณีเรือกอและนะคะ ภาษาที่ใช้พูดเราก็จะพูดสื่อสารกันด้วย คำในท้องถิ่นก็คือแหล่งใต้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครู ให้นักเรียนติดตามชิ้นงานในไลน์กลุ่มนะคะ การเรียนการสอนในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ